วิธีเติมไฟและหาแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ไฟปรารถนาคือสิ่งที่อยู่ข้างในของเรา ซึ่งมันจะมีได้จะต้องเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน แต่ว่าทะเยอทะยานอย่างเดียวไม่พอต้องมีเรื่องของความปรารถนา ความปรารถนาคือเรื่องคนที่เราต้องการเป็น เราจะเป็นคนแบบไหนจึงจะได้สิ่งที่เราทะเยอทะยานอยากจะได้ เมื่อเรามีทั้งคนแบบที่ต้องการเป็น แล้วก็มีสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยไฟมันจะเกิดพอไฟเกิดปุ๊บรีบจินตนาการภาพความสำเร็จมันจะฉาบอารมณ์ของเราให้คิดถึง แล้วก็ภาพจินตนาการมันจะดึงเราให้สู้อยู่ตลอดเวลานะพอมีภาพอารมณ์จากจินตนาการให้สู้อยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ย ก็มีคนต้นแบบเพื่อกระตุ้นเตือนเรา นึกถึงคนนั้นทีไรแล้วเราอยากจะไปต่อ แค่นี้แหละ เราก็จะเป็นคนมีไฟทุกๆวันนะแล้วเราก็ค่อยๆดับไฟตอนที่เรานอนก็แล้วกัน จะได้นอนหลับฝันดี